สุด ต้องทำป้ายเองนะ วันนี้นักเรียนต้องไปจักรยานเองนะทุกคน น้ำแข็งปั่นจักรยาน ไปแล้วค่ะทุกคนสายแล้ว
หลังน่ากลัวมากเลย กรี๊ดทำไมกรี๊ดทำไมแม่
วันนี้นักเรียนต้องไปจักรยานเองนะทุกคน น้ำแข็งปั่นจักรยาน ไปแล้วค่ะทุกคนสายแล้วว่าจะไม่ทันรถแล้ว อีก5 นาทีอีก2 นาทีรถออก
อาหารในโรงเรียนสำหรับวันจันทร์นะคะ เหมือนข้าวผัดมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ <laughs> หน้าตาเหมือนข้าวผัดนะคะ แต่ ก็พอกินได้นะคะ ทุกคนอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยนะคะ ทุกคน นั่งกินเหมือนเหงามากเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วการได้อยู่ในมุมนึงที่ได้อยู่คนเดียวมันได้คิดอะไรมากมายนะคะ ทุกคนคิดงานคิดคอนเทนต์นะคะ ทุกคน ค่ะหลังเลิกเรียนนะคะ ทุกคน ก็อาทิตย์นี้นะคะยุ้ยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ได้ไปร่วมงานกับสามีนะคะ สามีก็ทำบัตรให้เนาะ แล้วเราก็ได้รถน้องชายของสามีนะคะไปนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะ ไปร่วมเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้ไปเป็นมือสมัครเล่นนะคะ ก็ได้บรรยากาศมาให้ทุกคนดูนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่ายุ้ยทำงานเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะซัมเมอร์นะคะ ก็นี่นะคะ เราก็มาหาดูอะไรเล่นๆขำๆนะคะ หลังเลิกงานชิลๆเนาะ <laughs> ก็แกล้งไปเลยจ้ะ ซื้อให้สักอันได้ไหม นะคะ ทุกคนก็เดินชมนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะคะ เราจะไปกินหมูกระทะกันค่ะทุกคน เนี่ยนี่มีซอสไทยด้วยนะคะ ตรงนี้นะ น้ำมันหอยนะทุกคนตรงนี้ก็เขียนว่า แบบเหมือนที่ไทยเลยนะทุกคน นี่ขี้กะทิไทยนะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แถวนี้แต่แดดก็หมดไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เกิดประมาณ6 โมงอยากย่างอันนี้อ่ะอยากย่างอันนี้ทุกคนย่างไปด้วย ต้นหอมใหญ่ๆเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นเหรอ คนใส่ผักเข้าไปนะคะ โอ้กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ หั่นพริกหั่นกระเทียมเพิ่มเติม ทุกคนโอ้ยไม่ได้กินหลายวันไม่ได้กินนานแล้วน้ำจิ้ม แซ่บๆ อร่อยเนาะ ต้นหอมที่เราย่าง อร่อยอร่อย แซ่บหลาย หมูเยอะ หมูลดราคาด้วย ก็เลยต้องมาทำหมูสับเอง
เผ็ดไม่มีทะเลนะทุกคนไม่ได้ไปล้างเอเชีย อร่อยมาก ปลาเผ็ดกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะทุกคน รู้สึกว่ามันอยู่ที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะอร่อยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ แดดออกแบบโอ้แสบตามากเลยนะคะทุกคน แดดออกตั้งแต่เช้านะคะ จนตอนนี้ประมาณเวลา4 โมงเย็นนะคะ ก็ยังแบบ เลยยุ้ยนะ ไม่มีครีมกันแดดนะทุกคนเหมือนผีสิงเลย <laughs> ไม่มีครีมกันแดดนะคะ วันนี้แล้วก็ ยุ้ยคิดว่ามันแดดแรงที่สุดเท่า ตั้งแต่หมดใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนต้องไปหาซื้อครีมกันแดดกันแล้วสำหรับวันนี้นะคะยุ้ยก็มีการบ้านนะคะ ทุกคน <laughs> เอามาโชว์นะคะ การบ้านนะคะที่คุณครูให้มานะคะ เราเรียนเกี่ยวกับ เก่าใหม่เขาเรียกว่ายังไงนะคะ สูงต่ำขี้เหร่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคำศัพท์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคน อย่างเช่นภาษาอังกฤษก็คำว่า beautiful ก็คือ beautiful ก็คือใช้ได้หลาย ๆ อย่างเนาะอย่างเช่น ใช้กับผู้หญิงที่สวยหรือว่าใช้กับของที่ดูสวยดูอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ทั้งสวยก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งน่ารักต้องพูดอีกอย่างหนึ่งเก่าใหม่ก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวจะมา เขียนตามนี้นะคะ ทุกคนเขียนลงหนังสือสมุดที่คุณครูเขาแจกให้นะคะ ทุกคนเรายังไม่ได้หนังสือนะคะ ทุกคนของที่โกโกล่านะคะ ที่เมืองโกโกล่าประเทศฟินแลนด์เนาะ ก็จะได้สมุดมาแบบนี้นะคะ ทุกคน จะได้สมุดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาเขียนลงนะคะ เพื่อทบทวนความจำของเราด้วยเนาะแต่สำหรับยุ้ยคิดว่ายุ้ยไม่น่าจะต้องวาดรูปเหมือนเขาหรอกเพราะว่า คิดว่าเราจะเป็นเขียนภาษาไทยลงเพื่อจะให้เข้าใจในแบบของเราเองก็ได้เนาะแต่ถ้าใครถนัดวาดรูป ก็คงจะดีนะคะ ถ้ามีพวกวาดรูปอะไรลงไปด้วยระบายสีอะไรอย่างนี้เนาะแต่สำหรับยุ้ยคิดว่า เดี๋ยวเราแค่เขียนก็พอนะคะทุกคน อันดับแรกเราต้องทากาวก่อนนะคะ ทากาวก่อน นี่นะคะทุกคน ได้แล้วเรียบร้อย ค่ะก็สำหรับการ ไปทำงานนะคะที่เป็นผู้ช่วยของสามีนะคะ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่ามันเป็น บรรยากาศแบบ รู้สึกความรู้สึกของเรายังไงนะคะมันเป็นแบบคือบรรยากาศข้างในเนี่ยมันหนาวนะคะทุกคนใน ice hockey นะคะใน ice hockey นะคะ มันหนาวอาจจะพูดสำเนียงอาจจะผิดนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ มันหนาวมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คนเยอะมากๆนะคะ วันนั้นก็ประมาณ 2,000 ขึ้นได้นะคะ มันตื่นเต้นจนแบบเหงื่อแตกอะทุกคนแบบเหงื่อออกนะคะ มันแบบไม่เคยร้อนขนาดนี้ <laughs> ทำงานจนร้อนนะขนาดข้างในแบบคือหนาวนะคะ ทุกคน ก็แบบมีอะไรที่แบบตลกตลกให้เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็โดนไล่นะคะทุกคน ยุ้ยโดนไล่ออกนะคะ เพราะว่าถือกล้องไปคือไม่ได้ดูข้างหลังว่ามีคนเขานั่งอยู่แล้วเรา แบบยืนอย่างเงี้ยมันจะบังใช่ไหมแล้ว <laughs> เราก็โดนแบบคนฟินแบบไล่ออกออกไปฉันจะดูอะไรอย่างเงี้ยนะ บังนี่เห็นไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบได้เจออะไรหลายๆอย่างนะคะก็ อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่แบบก็พอรู้ว่าเขาไม่ได้ชอบให้เรายืนบังนะคะทุกคน นะคะก็ ยุ้ยก็คิดว่าคราวหลังนะแล้วก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะคราวหลังถ้าเราจะถ่าย คือเราทำงานก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ enjoy กับเราที่หรือว่าปล่อยให้เราทำงานนะทุกคนเขาไม่ได้แบบ คิดว่าจะเกรงใจเราที่เราจะทำงานนะทุกคนเราต้องเกรงใจเขาว่าเขาซื้อตั๋วมานะเราก็มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็เราก็ต้องหลบ <laughs> คราวหลังเราก็ต้องแบบเอ๊ะต้องหลบนะคะต้องดูก่อนอะไรประมาณนี้ก็เราก็จะได้เรียนรู้ไปนะคะทุกคนก็ไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้แบบ รู้สึกว่า เป็นแบบโกรธหรือว่าอะไรเขานะคะทุกคนรู้สึกว่าตลกตัวเองมากๆเลยนะคะ พอตอนนั้นก็แต่ดีนะคะที่สามีเขาทำบัตรให้เนาะบัตรคล้องคอแล้ว เพราะว่าเคยไล่ไป <laughs> เคยโดนกาดไล่ไปครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนเอเชียไงทุกคนแล้วถ้าเราไม่มีบัตรคล้องคอเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าเชื่อถือยากนะคะทุกคน <laughs> ก็เลยบอกให้สามีทำบัตรคล้องคอให้นะคะทุกคนแล้วก็ ก็ได้บัตรนั้นมานะคะก็ไม่โดนไล่นะคะ <laughs> อีตอนนั้นที่โดนไล่เนี่ยก็คือกาดนั้นก็คือเขาเพิ่งมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเรา ไปกับสามีเราอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เราบอกเขาแล้วว่าเรามาทำงานแต่เขาก็ไม่เชื่อนะ <laughs> คราวนี้มันเป็นเกมที่ใหญ่แล้วก็แบบตื่นเต้นมากนะมันคือได้ถ่ายกล้องแบบ เราอาจจะ จัดเซตกล้องไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราซูมได้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้เรียนรู้อะไรที่มันแปลกใหม่แล้ว เปิดโลกแล้วก็เราไม่เคยอะค่ะทุกคนคือยุ้ยยังไม่เคยที่จะทำงานแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่เคยทำแล้วมันอยากทำตั้งแต่เล็กแล้วมันเป็นความฝันนะเราชอบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่า ยุ้ยจะได้ ทำอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วแต่ว่ายุ้ยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูน้อยมากเลยนะคะทุกคนอาทิตย์นี้ก็จะมีบรรยากาศน้อยมากๆเพราะว่ามันก็ทำงานแล้วก็เราไม่สามารถที่จะไปถ่ายอะไรได้มากเพราะว่าเราต้องให้ทางช่องของเขาเนี่ยเป็นคนที่เผยแพร่นะคะเราไม่สามารถไปเผยแพร่ได้นะคะทุกคน เราก็ถ่ายแค่เวลาเราทำงานแบบกับกล้องแค่นั้นเองเราไปถ่ายแบบ บรรยากาศรวมๆหมดเลยก็คือไม่สามารถที่จะทำได้นะคะทุกคนเพราะว่า เราแค่แบบเป็นมือสมัครเล่นที่แบบไปตามสามีเราเฉยๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคน จะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน ก็ มีเรื่องราวอะไรอีกยุ้ยก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เครื่องนั้นแล้วมันก็เปิดแล้วตื่นเต้นครั้งแรกเลยนะคะไปดูกันค่ะว่า การมันทำงานยังไงอะอยากรู้ เห็นแต่ในหนังครั้งแรกเลยอู้มันมาแล้ว ยาซักผ้ามาด้วยมีกลิ่นออกมาด้วย มันมาแล้ว เออ
Open window for you so you can look out.
เออเลื่อนมาแล้วทุกคนเลื่อนมาแล้ว มันจะไอได้ไง รวมกำลัง โอ้ ว้าว สนุกใหญ่เลยเราเนี่ยไม่เคยเห็นอ้าวมาเชเซ่โอ้ โอ้ แรงมากโอ้โหน้ำแรงมาก ตก ตก ตกโอ้ ขนมาแล้ว ขนมาแล้ว เออขนมา
กลัว
ขนมาน่ากลัวนะโอ้ยนึกว่าผีหลอกนึกว่าผีหลอกแต่ดำๆนะผีหลอก ทำไมน่ากลัวจัง โอ้ โอ้โอ้ ไอ้คนนี่น่ากลัวมากโอ้มันน่ากลัวมันไม่หนังเราอย่างโอ้โหโอ้ my god โอ้โอ้ กรี๊ดทำไมกรี๊ดทำไมแม่ โอ้ น่ากลัวมากเลย โอ้มันมาอีกแล้ว โอ้มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ สะอาดสะอาดใช่ไหม มันจะสะอาดใช่ไหมทำไมผ้าดำจังเราฉีดน้ำล้างอีกรอบนึง น้ำฝนน้ำเยี่ยวน้ำยาอะไรเนี่ย ชูหลังน่ากลัวมาก น่ากลัวจัง ปัดเข้าไปปัดเข้าไปเออเออปัดเข้าไป เออ ดูมันน่ากลัวจังดู มันปัด อันนี้เป่าลมเหรอ
น้ำได้ออก
โอ้เป่าลมเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเป่าเนาะเป่าให้แห้งใช่ไหม
ดูมันดูข้างใน
ดูอะไร อะไรก่อนเมย์ลูกอะไรข้างหลัง เป่าให้แห้งมานี้นะ เป่าข้างหลังข้างหลังเราไม่ทำ ค่อยเป่าไล่ลง การเป่า ไล่ลงโอ้กรดนะ ถอยหลังไปแล้วหนึ่งกลุ่ม ชื่อ จะทำยังไงต่อ
Okay, we are ready.
โอเคนะโอ้ มันไม่ใช่กระจกให้เลย ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมมันเปิดแล้ว จะมาถูกขังอะไรก่อน เออ ไปเลยไปกัน เออสะอาดแล้ว เช็ดกระจกเอง20 ยูโร จะต้องเช็ดกระจกเองนะ เออหอมกลิ่นน้ำยาไปแล้วเนี่ยใส่กิ๊กเลยไปดูกันดูสิว่ามันจะใส่กิ๊กไหมว้าว โอ้ใส่กิ๊กเลย โอ้โห ว้าวไม่มีขี้ฝุ่นแล้ว โอ้โห ใส่กิ๊กเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย รถใหม่มาแล้วจ้า ว้าว
ล้างอยู่ด้วย
ใช่ใช่นั่นไงเขาก็มีล้างด้วยนะถอยหลังนะ
เหมือนล้างบาร์บี้เลยอะ
<laughs> นั่นไงเอออันนี้มันเลื่อนเองนี่หว่าไม่ใช่รถเราถอยนะ
ก็แม่เพิ่งรู้เหรอทำไมตู้ล้างไม่แบบมันเป็นสีดำหมดเลย
เออ มันเหมือนเราโดนอันนี้ <laughs> โอ้ มันเลิศนะจะทำยังไงนะ ดูนะ เออมันล้างอย่างนี้เออ ก็ปั่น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 ไป อ่าฮะโอ้มันก็ไอ้นี่ดีเนาะเครื่องมันสแกนรถได้ดีมากเลยทุกคน ว่ารถระดับไหนระดับไหนต้องล้างยังไงฮะ โอ้ ใส่เต็มที่เลย ใส่เต็มที่เลยน้ำกระดอนเป่ากระเด็นกระดอนไปเลย เออ แต่ข้างในเขาก็สะอาดนะกระเด็นกระดอนแค่ไหนก็ข้างในสะอาดงงมาก โอ้ เดี๋ยวนะ